โสดบนคานร้อยล้าน เปิดห้าสาวโสดคนดัง หวงความโสดมาก ไม่มีแฟนก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร อยู่แบบนี้ก็มีความสุขมากพออยู่แล้ว ถ้าหาคนที่ใช่ไม่เจอ ก็อยู่บนคานแบบสวยๆจะดีกว่า จะมีสาวคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า จอยลิลานี ทั้งโสดสวยและรวยมาก สำหรับนักแสดงสาวอย่างจอยลิลานี ที่อยู่เป็นโสดมานานหลายปี แถมยังเจอคนแซะที่โสดนั้นเพราะเลือกเยอะหรือไม่ โดยสาวจอยก็ได้ออกมาพูดว่าไม่ได้สนใจที่คนมองว่าโสด ไม่ได้อยากมีครอบครัว อยู่แบบนี้ก็มีความสุขมากแล้ว นอกจากจะโสดแล้วต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ก็รวยใช่เล่น พอล่าสุดก็เห็นสาวจอยนั้นควักเงินเกือบ สี่สิบ ล้านบาท ซื้อคอนโดใหม่สุดหรูกลางกรุงย่านพร้อมพงษ์โดยสาเหตุที่ซื้อช่วงนี้เพราะอสังหาราคาลงค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งเจ้าตัวซื้อมาพร้อมกำกับการตกแต่งเองทุกมุม และได้ปล่อยเช่าต่อ แถมตอนนี้เธอก็ปล่อยเช่าไป สาม ที่แล้ว เป็นการลงทุนระยะยาวแล้วมีรายได้ที่แน่นอน อันดับที่ สี่ แคทริยา อิงลิช อดีตนักร้องชื่อดังที่หันมาเอาดีทางด้านการแสดงได้นานหลายปีแล้ว สำหรับสาวแคทริยา อิงลิช ส่วนเรื่องรักแคทก็ยังโสดจริงจัง มุ่งแต่ทำงาน งานและก็งาน เรื่องรักอาจจะมีข่าวลือ ข่าวซุบซิบกับคนนั้นคนนี้อยู่บ้างนานๆครั้ง แต่เรื่องจริงแคทยังไม่เคยเปิดตัวแฟนจริงๆมานานหลายปีแล้ว ก็ต้องรอลุ้นรักต่อไปว่าแฟนตัวจริงของแคทนั้นจะเป็นใครกันแน่ อันดับที่ สาม เอมณีรัตน์ เป็นหนึ่งนักแสดงสาวที่ไม่ค่อยเป็นข่าวให้เห็นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องของความรักที่ห่างหายมานานมาก ถามที่ไรก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึง จนถูกมองว่าหวงความโสด ซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่ไม่สนเรื่องความรัก แต่ขอเอาเรื่องงานเป็นหลักก่อน ส่วนสเปคหนุ่มไม่มีการกำหนดรูปร่างหน้าตา ขอแค่คุยกันรู้เรื่อง คุยกันเข้าใจ ช่วงที่ผ่านมาก็มีหนุ่มๆเข้ามาจีบอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ต้องลองคุยว่าจะไปต่อกันได้ยาวๆไหม ส่วนตัวจะมองดูเรื่องแนวโน้มของการไปต่อมากกว่า ตอนนี้ก็ status เพื่อนซะส่วนใหญ่ยังไม่มีใครถึงขั้นเป็นแฟน อันดับที่ สอง กะละแมพัชรศรี สำหรับพิธีกรแถวหน้าของวงการอย่างสาวกะละแมที่ครองโสดมายาวนาน แถมโปรไฟล์นั้นยังรวยมากอีกด้วย พอล่าสุดก็ทำโซเชียลแตกตื่นมาก หลังได้ออกมาเผยคลิปขนทองไปขาย ซึ่งเป็นทองที่เธอนั้นเก็บหอมรอมริบมานานหลายปี ตั้งแต่ทำงาน ห้าบาท สิบ บาท ได้เงินเดือนมาก็ซื้อเก็บไว้ ออกมาขายได้เงินสดมาหลายก้อน หอบใส่กระเป๋าเดินทางกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ทำเอาหนุ่มๆอยากจะสมัครเป็นแฟนกันเพียบ โดยก่อนหน้านี้เธอก็เคยออกมาบอกว่าถ้าหากจะมีใครสักคนเข้ามา ก็ขอแค่ให้เป็นคนดีรักษาศีลห้าซึ่งถ้าทำไม่ได้เธอก็ยินดีมากที่จะโสดต่อไปบนคานของตัวเอง อันดับที่ หนึ่ง เชอรี่เข็มอัปสร เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปจากการแสดงหลายปีมาก สำหรับนักแสดงสาวเชอรี่เข็มอัปสร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวคนนี้ฐานะดี แถมยังเป็นลูกหลานของเจ้าเมืองอีกด้วย แถมตอนนี้สาวเชอรี่ก็ได้ผันตัวมาทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ความงาม แต่แฟนๆก็ยังคงคิดถึงอยากให้กลับมารับงานในวงการ แถมยังจับตามองด้วยว่าตอนนี้เธอมีคนรู้ใจแล้วหรือยัง โดยเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าตอนนี้โสดมาได้ปีกว่าแล้ว และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามา เพราะเวลาส่วนใหญ่มุ่งให้กับงาน แต่ก็พร้อมเปิดใจ ส่วนสเปคนั้นอยากได้ผู้ชายที่มีศีลห้า และถ้าเป็นคนรักโลกด้วยจะยิ่งดี แต่ถ้าหนุ่มคนไหนเข้ามาแบบจู่โจมก็ขอบาย เพราะอยากเริ่มต้นรู้จักจากการเป็นเพื่อนก่อน คอยเรียนรู้กันไป